ปกติที่เนี่ยลมจะแรง เราจะคุมชิดติดกอง ขนาดคุมชิดติดกองแล้วกองยังมีความแห้ง ช่วงนี้อากาศร้อน ร้อนจัด ถ้าเกิดเราไม่โก่งไม้เพื่อเพิ่มความสูงเพิ่มอากาศในกอง จะเป็นรากระหล่ำง่าย เอ่อที่อื่นนะครับ ถ้าเกิดลมไม่แรง ให้ตั้งไม้ห่างจากกองอ่ะหนึ่งคืบ แต่ที่นี่ลมแรง เคยวางห่างหนึ่งคืบแล้วข้างในแห้งมาก เราเลยต้อง ล่นระยะเข้ามา ปักไม้ลงกับดินแล้วก็ โค้งลงทิ่มลงลึกๆนะครับ ประมาณสามก้อนเราจะโค้งหนึ่งอัน ด้านหน้าเราจะไม่โค้งติดกอง เราจะเว้นระยะห่างไว้ประมาณหนึ่งคืบ โก่งไม้ลักษณะนี้นะครับ คลุมผ้าใบคลุมอะไรแล้วก็รดน้ำ นี่เนี่ยเนี่ยโตโตสวยเลยเนี่ย เนี่ยจับเม็ดเล็กๆเนี่ยโตโตสวยเลยแหละ
อืม
มันจะมีเห็ดผักชีขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้อากาศร้อน ความร้อนมันสูงเราต้องโก่งน้ำเราต้องโก่งไม้ ยกให้ผ้าใบมันห่างจากตัวกองคืบนึง
อาจจะมองไม่ค่อยเห็น
โก่งไม้แล้วพยายามทำให้พื้นมัน
คือมันเปียก
เปียกๆมันจะช่วยได้เยอะ ถ้าเกิด โก่งไม้ช้าหรือเพิ่มอากาศช้า มันจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นลากระหล่ำ
สำหรับช่วงอากาศร้อนใช่ไหม
ช่วงอากาศร้อนมากๆ
มันไฟมันส่องเกินนะไฟหลบมองไม่เห็นเออ อืม อืมดูดิราขาวเนี่ย
อืม
นี่
มันมีโอกาสเกิด แต่โดยรวมแล้วว่ามันจับไม่สวยเลยแหละ ชุดนั้นก็สวย
อืม เนี่ยรอโต มันไม่ค่อยเห็นว่ะ มันเช้ามืดอยู่เลย
จับไม่สวยอยู่ ก็จะต้องรออีกสักวันสองวันเห็ดน่าจะดก เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยหัวดำๆเกิดเห็ดหัวดำเนี่ย
ก็คือ
มันโตอยู่แล้วแหละตัวขาวหัวดำ
อืมหัวดำๆมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยโก่งไม้ไว้หมดเลย
วันจันทร์เยอะ พรุ่งนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว
จับเม็ดเยอะมากเลยอะ ต้องรักษาความชื้นให้ดีใช่ไหม
มาดูอันนี้มาดูอันนี้ อันนี้ป่าตัน
อันนี้เหรอ เอออันนี้ดกอ่ะอ๋อเนี่ยหัวดำเลยเนี่ย นี่เห็ดหัวดำค่อนข้างแข็งแรง ช่วงนี้อากาศร้อนมากต้องรักษาความชื้น ให้พื้นมันเปียกนะให้พื้นมันชื้นตลอดใช่ไหม
พื้นมันแฉะชื้นตลอด
มันชื้นเออ
ค่อนข้างสำคัญนะ
ไม่งั้นนะกองจะแห้ง
เม็ดเล็กๆอย่างนี้นี่โตหมดเลยนะครับ วิธีการโก่งไม้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มอากาศในช่วงหน้าร้อน นะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามกัน